เอามากันอีกอ้อความเคลื่อนไหวหนึ่งสปปสกลุ่มสปปสกลุ่มรามคำแหงรักสถาบันวันนี้เขาไปที่สภาด้วยนะคะไปยื่นหนังสือ เอ่อเพื่อที่จะค้านนะคะคุณพิธาเนี่ยนั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะไปยื่นหนังสือให้กับสวค่ะโดยบอกว่าเพื่อจะสกัดกั้นความพยายามที่จะบ่อนทำลายสถาบันหลักของชาติไปรัฐสภากันอีกรอบหนึ่งนะคะกลุ่มศูนย์รวมประชาประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปปสเดินทางไปเข้ายื่นหนังสือถึงนายเสรีสุวรรณภานนท์ประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาและนายสมชายแสวงการประธานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคในกรณีเรียกร้องสมาชิกวุฒิสภาไม่ให้ความเห็นชอบบุคคลที่มีพฤติกรรมล้มล้างสถาบันหลักของชาติเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสืบเนื่องจากกรณีการอภิปรายของนายรังสิมันต์โรมโฆษกพรรคก้าวไกลในเวทีเสวนาหัวข้อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และรัฐธรรมนูญณหอประชุมศรีบูรพามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา โดยเนื้อหาตอนหนึ่งนั้นระบุว่ารอบนี้ฟ้าใหม่ไม่ว่าประธานสภาก็คงจะไม่ใช่คนเดิมรวมถึงนายกรัฐมนตรีซึ่งผมเชื่อมั่นว่าจะชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์เราจะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงและเราจะได้เฉลิมฉลองวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนในฐานะวันชาติด้วยกัน สิ่งที่คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยนะคะได้กล่าวไว้ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนั้นสร้างความไม่สบายใจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นจำนวนมากว่าจะเป็นการสร้างเงื่อนไขซึ่งนำไปสู่การล้มล้างสร้างความแตกแยกให้เกิดกับบ้านเมืองและคนในชาติ เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมาสปปสเดินทางไปยื่นหนังสือต่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกลขอทราบจุดยืนของพรรคต่อแนวคิดดังกล่าวโดยมีผู้แทนของพรรคก้าวไกลมารับหนังสือและชี้แจงว่านั่นเป็นเพียงการแสดงความเห็นส่วนตัวและพรรคมีจุดยืนในระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คำชี้แจงดังกล่าวยังไม่มีน้ำหนักเพียงพอเมื่อพิจารณาจากเนื้อหาการอภิปรายที่เชื่อมโยงกับพรรคก้าวไกลประกอบกับนายรังสิมันต์เป็นสมาชิกระดับแกนนำที่ย่อมรู้ทิศทางยุทธศาสตร์ระดับเชิงลึกซึ่งรวมถึงพฤติกรรมที่ผ่านมาของแกนนำพรรคคนอื่นๆที่อ้างวาทกรรมปฏิรูปสถาบันและสนับสนุนการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ดังนั้นสปปสจึงขอเรียกร้องไปยังสมาชิกวุฒิสภาทั้ง สองร้อยห้าสิบ ท่านที่จะมีส่วนร่วมในการออกเสียงให้ความเห็นชอบบุคคลที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโปรดพิจารณาข้อเท็จจริงข้างต้นตลอดถึงเหตุผลอื่นๆที่สมาชิกวุฒิสภาย่อมสามารถเข้าถึงได้อย่างลึกซึ้งกว่าประชาชนทั่วไปและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสมาชิกวุฒิสภาจะเป็นนกลไกอันเป็นที่พึ่งของประชาชนเพื่อสกัดกั้นความพยายามที่จะบ่อนทำลายสถาบันหลักของชาติเพื่อหยุดวิกฤตความขัดแย้งของคนในชาติโดยอาศัยกระบวนการรัฐสภา พร้อมกันนี้ก็บอกว่าโปรดพิจารณาไม่ให้ความเห็นชอบต่อบุคคลที่มีพฤติกรรมล้มล้างสถาบันหลักของชาติเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะ โดยตัวแทนของสปปสนะคะได้กล่าวทิ้งท้ายบอกว่าถ้าพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลแล้วยังยืนยันจะยกเลิกแก้ไขหรือแตะต้องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอุปสรรคของพรรคก้าวไกลคือสปปสนะคะต่อมากลุ่มรามคำแหงรักสถาบันเป็นอีกกลุ่มนะคะที่ได้มายื่นหนังสือต่อ โดยบอกว่าสืบเนื่องจากกรณีของนายรังสิมันต์เช่นเดียวกันกับข้างต้นขอให้สมาชิกวุฒิสภายึดหลักปกป้องสถาบันในการออกเสียงให้ความเห็นชอบบุคคลที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากสถานการณ์ที่ประเทศกำลังเข้าสู่ขั้นตอนของการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่หลังการเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมประชาชนคาดหวังว่าการเปลี่ยนผ่านอำนาจจากการบริหารประเทศจะเป็นไปอย่างราบรื่นและสามารถบริหารประเทศเพื่อสร้างการพัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อคนในชาติยืนอยู่บนเวทีโลกได้อย่างเต็มภาคภูมิแต่กลับปรากฏว่านักการเมืองพรรคการเมืองบางพรรคที่มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลกลับยังคงสร้างประเด็นที่ส่อไปในการสร้างความแตกแยกของคนในชาติด้อยค่าสถาบันหลักจากนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยกลุ่มรามคำแหงรักสถาบันเห็นว่าพรรคก้าวไกลซึ่งอยู่ระหว่างการจัดตั้งรัฐบาลยังไม่ได้แสดงท่าทีจุดยืนที่ชัดเจนต่อเรื่องดังกล่าวและยังมีพฤติกรรมปกป้องสมาชิกพรรครายดังกล่าวพวกเราจึงขอเรียกร้องวุฒิสภาซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการออกเสียงให้ความเห็นชอบของบุคคลที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้โปรดนำพฤติกรรมของสมาชิกและแกนนำพรรคก้าวไกลมาประกอบการตัดสินใจออกเสียงบนพื้นฐานของการยุติความขัดแย้งสร้างความรู้รักสามัคคีของคนในชาติค่ะ
ทีนี้ในส่วนของทั้งสองท่านนะคะ สวเสรีและสวสมชายค่ะ หลังจากรับหนังสือแล้วเนี่ยนะคะ ให้สัมภาษณ์บอกว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการเสนอแก้กฎหมาย แต่เป็นกระบวนการที่จะช่วยเยาวชนที่ถูกดำเนินคดีในปัจจุบัน ซึ่งพวกเราก็ไม่ได้มีอะไรขัดข้อง เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นถ้าไม่มีผู้ใหญ่ไปให้ท้าย หรือมีนักการเมืองไปสร้างปัญหาค่ะ ยุยงให้เด็กเนี่ยทำผิดจนเสียอนาคต เมื่อเกิดปัญหาขึ้นแนวทางที่จะต้องหาทางออกก็คือการนิรโทษกรรม ทำให้เด็กเห็นว่าการมีการนิรโทษกรรม แสดงว่าการที่กลุ่มเด็กๆไปทำเนี่ยถูกหลอกให้ตกใช้เป็นเครื่องมือนะคะ จะได้ไม่กระทำอีก เพราะสังคมไทยพร้อมที่จะให้โอกาสทุกคนและไม่กระทำอีก แต่หากเป็นการเสนอแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ยืนยันไม่เห็นด้วยค่ะ แล้วก็ไม่โหวตผ่านแน่นอน ส่วนสวสมชายนะคะ บอกว่าตนเองมองว่าการเสนอวาระนิรโทษกรรมไม่ชัดเจนว่าคดีอะไร รวมถึงคดีอื่นๆ เช่นการทุจริตคอร์รัปชันทางการเมือง หรือว่าการเผาทำลายต่างๆ คือการเมืองด้วยหรือไม่ ซึ่งต้องเอารายละเอียดให้ชัดเจน ส่วนมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยมองว่ากฎหมายไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ แต่ว่ามีคนไปยุยงปลุกปั่นเพื่อต้องการที่จะดันให้สังคมไปสู่ความรุนแรงมากยิ่งขึ้นต่อสถาบัน และอาศัยเงื่อนไขที่อ้างว่าจะมีการนิรโทษกรรมให้เนี่ยนะคะ ก็จะยิ่งทำให้ปัญหาบานปลายมากยิ่งขึ้น และสอดรับกับสิ่งที่มีการเสนอแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง ให้ฐานความผิดลดลงไปกว่าบุคคลทั่วไป สวสมชายบอกว่าเราเสนอไปแล้วว่าให้ลดเพดานลงเพราะมันกระทบต่อความสงบสุขของประเทศมีคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับคุณเยอะมากมากกว่าคนที่เลือกคุณอีกสวสมชายบอกว่าฉะนั้นเนี่ยขอให้หยุดเลยนะคะหรือว่าเลิกได้เลยแล้วไปทำเรื่องปากท้องซึ่งเห็นด้วยนะคะที่ได้เสียงประชาชนมาและมีความคิดสมัยใหม่ในเรื่องของเศรษฐกิจและเทคโนโลยีแต่ว่าเรื่องนี้ขอเรื่องเดียวค่ะเพราะประเทศเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยควรที่จะนำความคิดไปพัฒนาประเทศแต่หากยังวนอยู่แบบนี้เนี่ยประเทศก็จะไม่ไปไหนนะคะมองว่าเรื่องนี้ยังไม่ผ่านและไม่เห็นด้วยไม่โหวตให้ผ่านจนกว่าจะมีการแถลงที่ชัดเจนพูดต่อสาธารณะว่าจะลดเพดานลงให้สังคมเดินต่อไปได้ทีนี้เรื่องของการนิรโทษกรรมนะคะในส่วนของก้าวไกลโดยคุณโรมค่ะวันนี้ให้สัมภาษณ์ถึงข้อตกลงร่วมกันระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยเมื่อวานนี้ที่มันมีเนื้อหาข้อหนึ่งก็คือในข้อที่สี่ระบุรวมระบุถึงการร่วมกันให้ความเห็นชอบกฎหมายสำคัญเพื่อประชาชนเนี่ยนะคะรวมถึงเรื่องของการนิรโทษกรรมคดีที่แสดงออกทางการเมืองคุณโรมบอกว่าข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยยังไม่สามารถระบุว่าจะมีการนิรโทษกรรมให้กลุ่มใดบ้างเพราะแต่ละกลุ่มมีความแตกต่างกันในเรื่องของการทำผิดเช่นเป็นคดีที่ทุจริตคอร์รัปชันหรือว่าเป็นคดีพวกที่ถึงแก่ชีวิตความผิดก็ต่างกันจะนำมาเหมารวมกันหมดไม่ได้แต่อย่างไรก็ตามตนให้รอร่างของพรรคก้าวไกลค่ะที่จะยื่นเข้าสภาก่อนนะคะเพราะว่าคำตอบทุกอย่างจะอยู่ในร่างฉบับนั้นทั้งหมดค่ะ
เมื่อพูดถึงกรณีเรื่องของประธานสภาและรองประธานสภาทั้งสองคนนะคะจะได้ไม่เกิดดราม่าว่าทำไมไม่ยินดีด้วยนะคะทางด้านของคุณอนุชาบูรพชัยศรีก็เลยตอบชัดๆเกี่ยวกับเรื่องนะคะที่นายกรัฐมนตรีนะคะท่านได้แสดงความยินดีนะคะสำหรับการเลือกประธานสภาแล้วก็รองประธานสภาทั้งสองท่านโดยบอกว่านายกรัฐมนตรีแสดงความยินดีที่การเลือกประธานสภาและรองประธานสภาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามกระบวนการประชาธิปไตยโดยนายกรัฐมนตรีย้ำว่าขอให้ได้รัฐบาลใหม่โดยเร็วเพื่อส่งผลดีต่อประเทศขอให้ช่วยกันทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยปลอดภัยยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งนายกรัฐมนตรีจะทำหน้าที่รักษาการจนกว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ค่ะพักกันก่อนเนาะ
เดี๋ยวไปพักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้ายังมีประเด็นที่น่าสนใจให้ติดตามต่อค่ะ
ค่ะ